ปฏิบัติธรรมแบบลัดสั้นตรง บรรลุธรรมภายใน3 วัน 7 วันเลย มันเป็นไปได้ไหมเอาละอันนี้ก็หลังจากที่เรา ได้เรียนรู้จาก อนันตลักขณสูตรนะมาจนครบทุก EP แล้วก็ เห็นว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรเนี่ย แล้วก็มีคนโอ้โฆษณากันอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆเต็มไปหมดเลย สามารถจะบรรลุได้เดี๋ยวทันทีมั่ง แบบลัดสั้นตรงบรรลุได้3 วัน 7 วันเข้าคอร์สก็เลยนะคอร์ส 25,000 เลย ก็มีเยอะนะ คราวนี้เนี่ยพอเราฟัง แล้วเนี่ยเราบรรลุธรรมหรือยังนะแต่ใครยังไม่บรรลุก็ไปอ่านนะ ไปอ่านที่เขาแปลมาด้วยอ่านบาลีด้วยนะดูที่ว่าจะเป็นมันเป็นไปได้ไหมนะที่เราจะบรรลุธรรมใน3 วัน 7 วัน เอาอย่างนี้แล้วกัน